ใหม่ด้วยนะคะ แก้บนค่ะ
บอกตามตรงว่าอยู่คนเดียวมันเสียดายของ ตอนนี้เลยมองหาใครจับจองเป็นแฟนสักคน ปล่อยไว้นานเดี๋ยวมันหย่อนยานแล้วใครจะสน ก็เลยต้องบนขอแฟนสักคนกับเจ้าที่ แต่วันนี้ได้มาเจอเธอคนที่เข้าตา ดีใจนักหนาจะได้แก้บงแก้บนสักที เจ้าที่เจ้าทางท่านคงจะพามาเจอคนดี เข้าทางละสิเจอคนแสนดีปล่อยไปไม่ได้ อยากจะพาเธอไปแก้บน อยากจูงมือเธอไปแก้บน ปล่อยไว้นานก็คงเสร็จโจรเดี๋ยวโดนแย่งไป อยากควงแขนเธอไปแก้บน ได้แก้บนฉันคงสุขใจ ส่งมือมาให้ไวๆจะพาเธอไปแก้บน เจอเธอปุ๊บก็ชอบเธอปั๊บยอมรับว่าฟิน คนทั้งแผ่นดินไม่เคยจี้ใจเท่าเธอสักคน เจ้าที่เจ้าทางฉันคงจะรอเราไปแก้บน งั้นเราสองคนรีบไปแก้บนกันให้ไวๆ อยากจะพาเธอไปแก้บน อยากจูงมือเธอไปแก้บน ปล่อยไว้นานก็คงเสร็จโจรเดี๋ยวโดนแย่งไป อยากควงแขนเธอไปแก้บน ได้แก้บนฉันคงสุขใจ ส่งมือมาให้ไวๆ จะพาเธอไปแก้บน ชอบขนาดนะฮักนะฮักขนาด ชอบขนาดอ้อยนะฮักขนาด เจอเธอปุ๊บก็ชอบเธอปั๊บยอมรับว่าฟิน คนทั้งแผ่นดินไม่เคยจี้ใจเท่าเธอสักคน เจ้าที่เจ้าทางฉันคงจะรอเราไปแก้บน งั้นเราสองคนรีบไปแก้บนกันให้ไวๆ อยากจะพาเธอไปแก้บน อยากจูงมือเธอไปแก้บน ปล่อยไว้นานก็คงเสร็จโจรเดี๋ยวโดนแย่งไป อยากควงแขนเธอไปแก้บน ได้แก้บนฉันคงสุขใจ ส่งมือมาให้ไวๆ อยากจะพาเธอไปแก้บน อยากจูงมือเธอไปแก้บน ปล่อยไว้นานก็คงเสร็จโจรเดี๋ยวโดนแย่งไป อยากควงแขนเธอไปแก้บน ได้แก้บนฉันคงสุขใจ ส่งมือมาให้ไวๆ จะพาเธอไปแก้บ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ซิงเกิลใหม่นะคะ แก้บนนะคะ มี เอ็ม วี ให้ชมแล้วทาง YouTube นะคะ แต่วันนี้ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ เพราะว่า <laughs> อาจจะใช้เสียงได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควรนะคะ เพราะว่าเป็นเส้นเสียงอักเสบนะคะ จริงๆคุณหมอไม่ไม่ให้ใช้เสียงเลย แต่ว่าวันนี้ก็ได้มาเจอกับพี่ๆ ก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะคะ ก็ขอให้พี่ๆมีความสุข วันนี้ไม่ได้มาแค่หนิมแล้วก็น้องเนสเท่านั้นค่ะ ยังมีหนุ่มหล่อ เอลดีเอลเด้งนะคะ มาให้ทุกคนได้ฟินกันแน่นอนนะคะ และตอนนี้เนี่ย รออยู่ด้านหลังเวทีแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องปออันนบหน่อยค่ะ
โอ้ ฮะสวัสดีครับผม มาเต้นกันหน่อยมาเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน จ้ะ ขอเสียงทุกคนหน่อยได้ไหมครับผม โอเคโอเค พวกผู้หญิงนี่เข้าใจยากเข้าขั้นสุดยอดเป็นเลิศเลยละใจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมายิ่งกว่าสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวนยิ่งตอนเหวี่ยงยิ่งตอนทะเลาะต้องทิ้งด่วนไม่งั้นก็ไม่มีทางสู้เธอได้หรอกว่าช่างเรื่องฝืนฝืนปล่อยหาเรื่องเก่ามาทะเลาะเรื่องที่เคยโกรธเคืองก็เรียกคืนมาทะเลาะนึกขึ้นได้ทีไรก็เอามาสับมาเฉาะโกรธกันตั้งแต่ปีมวทุกเรื่องยังจำได้อีกเนาะขอบคุณครับผม เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน ชะชะปรบไม้ปรบมือกันได้นะครับผม ฮิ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  ก็นิสัยผู้หญิงนี่แหละเขาว่าสุดยอดที่สุดในโลกพวกทิสบริโภคโคตรยาเอาอกเอาใจตามอกตามใจถึงยังไงก็ต้องยวนยวนยอมกันไปก็รักไงไม่มีทางสู้เธอได้หรอกปะช่างเรื่องฝืนฝืนปล่อยหาเรื่องเก่ามาทะเลาะเรื่องที่เคยโกรธเคืองก็เรียกคืนมาทะเลาะนึกขึ้นได้ทีไรก็เอามาสับมาเฉาะโกรธกันตั้งแต่ปีมะวทุกเรื่องยังจำได้อีกเนาะใครร้องได้ช่วยผมร้องหน่อยมาเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน ไม่ได้เป็นเพราะกรดในกระเพาะตับไตลำไส้หรอกนะอะและไม่ใช่พวกอาหารแซ่บๆส้มตำน้ำตกเด้มันไม่มันซีดมันจีดมันจางมันแสบมันส้มมากกว่า โอ้ มาเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน ผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน ขอบคุณครับ เป็นไงบ้างครับทานข้าวกันอิ่มหรือยังฮะ อ๋อนั่งเงียบเลยนะ <laughs> ผมไม้ผมมือได้นะผมสวัสดีนะครับผมปออันนบนะครับก็วันนี้ก็ดีใจที่ได้มาอีกครั้งหนึ่งนะครับปกติก็จะได้มา ร่วมงานกับสยามกีฬานะครับได้มาพบปะกันทุกๆปีอยู่แล้วนะครับผมปีนี้ก็เป็นอีกปีนึงที่ได้มานะครับผมเพลงต่อไปนี้นะครับเป็นเพลงสนุกเหมือนกันใครที่อิ่มแล้วหรือว่าอยากเต้นนะครับผมเชิญหน้าเวทีได้เมื่อกี้มีน้องๆบางคนเริ่มเต้นแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมบางทีขอลงไปเต้นด้วยได้ไหมฮะ ได้ป่ะ ได้นะโอเคครับผมมาสนุกกับเพลงต่อไปเพลงนี้โสดกระปิดกระปอยครับผม ขอเสียงกรี๊ดหน่อยได้ไหมครับผมยิ่งกรี๊ดดังยิ่งเต้นแรงมา เฮ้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  ชะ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  ความน่ารักของเธอน้ำมันเร่งโดดออร่าเธอฟุ้งกระจายไปไกลหลายโยชน์พอเธอส่งยิ้มใจเราก็มีอาการเจ็บจี๊ดคิวปิดยิงใจได้แม่นโคตรอยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ตู่ เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหมจ๊ะจะได้กล้าพูดว่า I love you เธอบอกให้ดูเอาเองคืนนี้ถ้าแฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้ถึงตีสองถ้าแฟนไม่มีแต่อยากจีบเธอเอาเบอร์เธอไปแล้วนัดกันให้ดีแฟนเผลออีกทีเธอรีบโทรมาให้จีบ ความโสดประมาณกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยปอยโสดกิ๊กเป็นร้อยกิ๊กเป็นร้อยกิ๊กละสองร้อยโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาใจใหญ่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 อุ้ยเซ็งเดินเจอตัวแม่เต็มเต็ม บกไม้บกมือกันได้นะผม เจ็บอกซ้ายเลยลงมาต้องลูกมากถูกคนสวยมาโยนความหวังให้อยากพอตีสองเวลาความโสดเธอก็หมดแล้วอยากคิดจะต่อเวลาให้ยากอยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ตู่หน้าเหมือนกลัวผมเลยนะ โสดไหม จะได้กล้าพูดว่า I love you เธอบอกให้ ตอนนี้ถึงตีสองเธอแฟนไม่มีแต่อยากจีบเธอเอาเบอร์เธอไปใครปรบมือขอให้รวยครับผมตามจังหวะมาเลยเฮ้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 พร้อมกับส่งเสียงท่อนนี้ ป้ายความโสดพระมานก็ปิดกระปายก็ปิดกระปายก็ปิดกระปายปายโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยกิ๊กเป็นร้อยกิ๊กจะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนจะมาก็ได้เวลา โอ้ยเสียงเดินเจอตัวแม่ก็เป็นมา พี่หนิมก็ได้พิมพ์ครับผม
โปรโมชั่นดีๆความโสดแบบเนี้ยไม่มีมาบ่อยบอกไม่ใช่มาเช็คเรตติ้งยืนยันจริงๆไม่ได้มาอ่อย
อ่ะอ่ะ โอ้โห
อยากขออีเมล WhatsApp ไลน์หรือพี่แชทขอมีให้ร้อยบอกเลยนะจุดจุดนี้รีบจีบเลยพี่ความโสดหนูปีกเนอะ
มุม นี้ เออ
พูดเลยอย่าหยอดนะคะเดี๋ยวยอม เอาขอมาให้หมดขอมาให้หมด
อ่ะเนสเนสเนสโชว์ step หน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หล่นเหรอ พร้อมกัน ว่าความโสดประมาณก็ปิดกระปายก็ปิดกระปายก็ปิดกระปายปายโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยกิ๊กเป็นร้อยกิ๊กจะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนจะมาก็ได้เวลา อีกรอบหนึ่งความโสดประมาณก็ปิดกระปายก็ปิดกระปายก็ปิดกระปายปายโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยกิ๊กเป็นร้อยกิ๊กจะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนจะมาก็ได้เวลาใหญ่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  โอ้ยเซ็งเดินเจอตัวแม่ก็เป็น
รักทุกคน
ขอดูมือหน่อยไหมครับผม ด้านข้างด้านข้าง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เออ
ขึ้นเลยครับหายใจแป๊บ
หรือว่าหายใจทางเหงือกนะคะ
โอ้
ชอบเป้าน้องปอไหมคะ ชอบไหมคะ
ถ้าไม่ชอบไปมา
มา
เขาใส่หัว
ข้างล่างกัน
อ่า
เขาชอบเขาชอบแต่เขาไม่กล้ายกไงเพราะว่าพาพาคู่มาด้วย
เออ
ครับผมนี่เดินมาเหมือนมาขายของแปลกตามตามงานวัดนะครับผม
ค่ะ
ขอขออนุญาตเสียงกรี๊ดให้กับปอเอสเก็บหนิม
นี่ อนุญาตกันสวัสดีครับผม
เอ เอฟ ห้า และเนส เอ เอฟ เก้า ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณ
โอ้โห
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้แฟนคลับเยอะมากๆเลยนะครับ
มาทุกปีเลยเนี่ย
ใช่
ทำให้งานนี่คึกคืนตลอดนะน้องปอย การแดนซ์กระจายเนี่ย
ใช่ ได้มาเต้นทุกปีเลยครับตรงนี้ฮะ
เออ
วันนี้สีแดงถูกโฉลกใช่ไหมครับมาสีแดง
ใช่ครับ
นัดกันมาเลย
กันทั้งหมดเลยครับ
นัดกันมาเลยครับผม
ครับก็ได้รับความบันเทิงกันไปพอสมควรนะครับคงต้องให้ทั้งสามท่านนะครับได้ฝากผลงานกับแฟนๆที่แน่นอนว่าพวกเราเป็นเอเย่นที่อยู่ทั่วประเทศแล้วก็ร่วมอวยพรปีใหม่กันด้วยครับขอเชิญ
อืม ครับ
ครับผม
เลยครับ
เชิญพี่เอาพี่หนิมก่อนกัน
เอาพี่หนิมก่อนโอเค
โอ้โห
ให้ให้ปอหายใจก่อน
แหมมีการแบ่งอายุกันบนเวทีด้วย
ค่ะก็ฝากด้วยละกันนะคะซิงเกิลใหม่ที่ร้องไปเมื่อกี้นะคะชื่อเพลงแก้บนค่ะก็เป็นลูกทุ่งกลับมาร้องลูกทุ่งแท้อีกครั้งหนึ่ง
เพราะมาก
หวังว่าแฟนๆน่าจะชอบกันนะคะ เอ็ม วี มีให้ชมแล้วทาง YouTube แล้วก็ฝากผลงานละครด้วยค่ะ Club Friday to be continued เรื่องสัญญาใจนะคะหนึ่งกุมภาพันธ์นี้ได้ชมแน่นอนแล้วเร็วๆนี้สิบสี่กุมภาพันธ์ค่ะวันวาเลนไทน์
ครับ
ภาพยนตร์เรื่องลูกทุ่งซิกเนเจอร์
โอ้
จะเข้าโรงด้วยยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ
นะฮะ ครับจำง่ายเลยนะครับสิบสี่กุมภาพันธ์ลูกทุ่งซิกเนเจอร์
ครับผม
ครับ
ของผมก็ซิงเกิลล่าสุดนะครับเพิ่งผ่านไปโสดก็เหงารักเขาก็เจ็บนะครับเป็นเพลงช้าเพลงแรกของผมใครที่ยังไม่เคยฟังก็ฝากติดตามเข้าไปดู
เออ
เอ็ม วี ได้นะครับผมหรือว่าดาวน์โหลด
เอ็มวีตลกมากเลย
นะครับเพลงเพลงเศร้านะแต่ว่า เอ็ม วี ตลกอยากให้ไปดูกันนะครับผม
ใช่ ใช่
แล้วก็เดี๋ยวจะมีละครครับเรื่องมนรักสองฝั่งคลองกำลังถ่ายทำอยู่ครับผมก็เร็วๆนี้น่าจะได้ติดตามกันแล้วเดี๋ยวปีหน้ามีซิงเกิลสนุกๆแล้วก็ละครมาฝากอีกแน่นอนครับผม
โอ้โห แฟนไม่ต้องคิดถึงกันเลยนะครับ ได้เจอหน้ากันตลอดในทุกช่องทางนะ
ค่ะ
อ่าน้องเนสครับ
ครับ
เอ เอฟ เก้า ครับ
ค่ะก็ของเนสนะคะเพลงที่เป็นเพลงสตริงเพลงแรกที่เนสร้องไปนะคะก็ไม่รักก็จบไปเขาก็จากค่ะฟังทาง YouTube ได้แล้วนะคะก็ไปช่วยกันปั่นวิวให้เพิ่มขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นได้เลยนะคะค่ะแล้วก็
ปั่นวิวเลยนะฮะ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
ใช่คนจะสงสัยเพลงเพลงหลังเสาหรือยังงอไม่ใช่เพลงของเนสนะคะเพลงของเนสเพลงแรกนะคะแต่อาจจะอาเชี่ยวชาญหน่อยเพราะเป็นคนอีสานนะคะไงก็ฝากด้วยนะคะพี่พี่เอเย่นสยามกีฬาชาวอีสานนะคะเนสแล้วก็พี่ปอยแล้วก็พี่หนิมนะคะขอบคุณหลายๆค่
อ่า เอาเหรอ
โอ
ะ
โอ
้
ครั้บ
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามท่าน
อวยพรปีใหม่กันหน่อยไหมอวยพรปีใหม่กันหน่อยนะครับ
อ๋อ
อาจารย์
อ๋อลืมเลยค่ะ
ครับผม
เออ
<laughs> มัวแต่ขาย
ขายของอย่างเดียว
มัวแต่ขายของ
น้องปอน้องปอน้องปอแล้ว
เลย
ครับผมก็ขอให้ปีใหม่เนี่ยครับเป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะครับขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอ่าร่ำร่ำรวยๆกิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับผมแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยครับผมสวัสดีปีใหม่นะครับ
กันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสามท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
หนุ่มๆสาวๆจาก
อ่าก็อีกแนวหนึ่งนะฮะเดี๋ยวมีอีกแนวหนึ่งนะครับก็น้องเขามาทุกปีเลยครับมาขอบคุณผู้มีอุปการะ